รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพุทธากากะเลย
วันนี้มาทำอะไรกันจ๊ะ
วันนี้มาเที่ยวเขาใหญ่นะครับ
อ้าว
วันนี้ มางานของกระเด็ดนะคะ
ครับเราพี่เสือไปไหนเอ่ย
ปล่อยมันเลยค่ะ
เอาพี่เสือไม่มา พี่เสือเดี๋ยวตามมานะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่ง
เพราะว่ามากับปูเปิ้ลคนเดียว
วันนี้เป็นงานเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
วันนี้มาร้องเพลงพระหาภูริพลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อโอ้แต่ข้างหลังนี่วิวดีจังเลยเนาะไหนพาชมหน่อยพาชมวิวหน่อย
วันนี้มาเที่ยว
สวยๆครับ
มาเที่ยว
พาเดินหน่อยพาเดินทัวร์หน่อยพาเดินทัวร์หน่อย
เขาใหญ่นะคะเพราะว่ามันนี้มีงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะคะวันนี้
พาเดินทัวร์หน่อยครับวันนี้มีตรงไหนบ้างอะไรบ้างพาเดินทัวร์หน่อย
วันนี้มีภูเขาและมีบ้านและมีงานของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยตรงๆเลยนะคะวันนี้
1 hour later.
แถวไอ้นี่ซุ้ม สะพานไม้หรือเปล่า
สะพานสารสิน
ไหนรีวิวไอติมให้หน่อยครับ
เอากรีดกลายกรีดกลาย
พูดนิดนึงลูกไอติมอะไร
ไอติมกะทิสด
อะไรนะกะทิสด
ไอติมกะทิสดอร่อยมาก
ไหนชิมให้ดูหน่อยครับไหนชิมให้ดูหน่อย
เธอบอกกันจะถ่ายด้วยนะ
ชิม
เราลุ้นไงเราลุ้น
ชิมไหนลองตัก
แล้วอร่อย
อร่อยไหม
ตักให้กล้องดูหน่อยเร็ว
โอ้โห จีดกาย โอ้ยลูกอย่างเงี้ยทัพพีเลยไหมลูก ช้อนเล็กไป
เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยสองคนเป็นพี่เลี้ยงน้อง
อร่อยใช่ไหมฮะ ได้พูดนิดนึงครับวันนี้กินอะไรครับ
กินลอดช่องครับ
ลอดช่องนะครับกินที่ไหนครับ
ไปเหมามา
กินที่ร้าน
ร้านไม้ชายน้ำบ้านไม้ชายน้ำ
ร้านนี้เป็นขนมหวานอร่อยอร่อย
บ้านไม้ไก่น้ำ
ใช่บ้านไม้ชายน้ำ
พี่เสือชิมให้ดูหน่อยครับ
ครับคุณเอิร์ธ
ครับ
ฮะ
รสชาติเป็นไงครับ
หมด หมดเหลือลังนั้นแหละลังเดียว
หวาน นุ่ม
ตังใหม่ได้
ดีครับ
ตังไม่ได้ครับครับผม
อะไรนะครับอะไรนะครับ
หวานนุ่มอร่อย
หวานนุ่มอร่อยนะครับพี่นุ้เป็นไงบ้างพี่
อร่อยมาก
ก็
หมายถึงลอดช่องใช่ไหมครับ
น้ำกะทิอร่อย
นะครับ
นี่กล้วยหรือกะทิอะไร
น้องโก้น้องโก้สั่งอะไรไป
ไอ้นะ
ยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้
ยังไม่ได้เหรอ
รอใช่ไหมรอ โอเค ตอนนี้อยู่ไหนครับโก้
ไป เที่ยวครับ
ไปเที่ยวตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ กระน้ำครับ
อ๋อไหนไหนข้างๆมีอะไรบ้างไหนรีวิวให้ดูหน่อย
มี
ไม่ต้องจับนะเขาห้ามจับนะครับ
ครับ มี ตู้เย็น
ตู้เย็นแนะนำทำไมตู้เย็นเราแนะนำอย่างอื่นสิแนะนำตู้เย็น
อันนี้สวยนี่ครับ
มันคืออะไรมันคืออะไร
มีตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตาอยู่นี่
นี่ตุ๊กตาอยู่นี่
ตุ๊กตาอยู่นี่ค่ะ
อ๋อไหนมีอะไรอีกไหมแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
แล้วมี ผู้ ลุงอ้วน
ลุงอ้วนๆลุงอ้วนๆ
เดี๋ยวคืนนี้จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
หายละ มีลุงอ้วนๆ
นี่ครับนี่ที่สวยนะครับ
สวยๆนะครับมีอะไรอีกมีอะไรอีกไหนแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย่
นี ครับ
มีผู้หญิงค่ะผู้หญิง เอานี่หุ่นผู้ชาย
นี่แม่นะครับไม่ใช่แม่
อะไรนะ
ตุ๊กตา
สไปเดอร์แมน
ครับ
มันใช่สไปเดอร์แมนเหรอเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่สไปเดอร์แมนตัวอะไรนะ
ไหน
สไปเดอร์แมน
ไอ้นี้ไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงไม่ใช่สไปเดอร์แมน
นกแดง
ไอ้มดแดง
ไหนรีวิวอะไรอีกรีวิวหมาหน่อยรีวิวหมา นี่มีหมาด้วย
มีหมา น่ารักจริง
น่ารักจริงๆ
สอสับครับ
มิกกี้เมาส์ นั่นแหละ
A few moments later.
มากระดุงนะคะมากระลุง
มากะลุง
ตอนนี้ทำอะไรต่อครับ
มากะลุง
อนุพี่อนุพี่อันนี้
นี่นุชพี่นี่ลุง
ตอนนี้ทำอะไรต่อครับน้องพบ
อันนี้มานั่ง
นั่งทำอะไรจ๊ะ
นั่งรอ
รอใครเอ่ย
รอคนแก่ค่ะ
รอคนแก่จ้ะ รอคนแก่
พูดดีพูดดีอ่ะพี่เสือครับจะไปทำอะไร
ก็มาถ่ายรูป ได้เจอ
ได้เจออะไรบ้างครับ
คนเหล็กแล้วก็ซูเปอร์แมนแล้วก็ ซูเปอร์แมน
นะมีอะไรอีกไหมนอกจากซูเปอร์แมน
แล้วก็
มีเก้าอี้
มีเจะฮักด้วย
อะไรนะมีเก้าอี้เหรอ
มีเก้าอี้และมีปิ่นโต
น่าจะหิวแล้วล่ะนะฮะ
ข้าวแล้ว
โอเคครับ
และมีอุ่นลุง
พี่พีสนุกไหมลูก เป็นไงฮะสนุกไหม
สนุกครับ
ได้เจอตัวอะไรบ้างครับ
ตัวหุ่น
หุ่นอะไรบ้างซูเปอร์แมน
ครับ
อ๋อซูเปอร์แมนเจออะไรไหม เจออะไรตัว
เจอนี่ครับ
นึกไม่ออก อ๋อเจอลิงอ๋อเจอลิงด้วยโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับตอนจ้าหนุ่ม
ไปบ้านพัก
ๆผมไปบ้านพักเราจะขึ้นไปไหนเราจะไปทำอะไรครับที่บ้านพัก
ปักทองครับ
อ๋อพักท้องเดี๋ยวจะไปกินต่อใช่ไหม
ครับ
ปิ้งย่าง
อิ่มย่างเนี่ยอิ่มย่างสามคนเนี่ย
น้องก็ไม่ยิ้มครับจริงๆนิดฟอม
โอ้โหที่นี่ที่ไหนกินเยอะมากกว่า
นะ แล้วพี่อิ่มย่าง
อีเลยครับ
อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อนะครับพี่พีอิ่มไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปกินข้าวกันต่อโอเค
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้โห
ค่ะกากะเล
เราจะพาตะลุยตอนนี้
ย ตอนนี้มากระหลอง
ร้อง
วันท้ายด้วย
ของ ด้วย
ปีใหม
ปีใหม่ครับผม
่
เป็นช่วงปีใหม่อ้าวตอน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันครัับ
ผมสุขนะคร บแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับผม
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
วันนี้มา
วันนี้มาอยู่เขาใหญ่
ดูร้านอาหารเลยครับผมไปเลยลูกไปเลยครับผม
นะฮะอันนี้ใส่หมวกอะไรกันบ้างไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยอาโก้อาโก้ก่อนโก้
สีน้ำตาลครับ
นี่น้ำตาอาโพใส่อะไร
อันนี้ความผิดพลาดค่ะ
อ๋อต้นคริสต์มาสอ้าวน้องพี่พีใส่เลยเอ่ย
สีส้มครับ
สีส้มพี่เสือ
สีเทาครับ
สีเทานะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เขาใหญ่
ตอนนี้หนาวไหมหนาวไหม
รถประเทศเขาใหญ
ไม่หน่าวหนาว
ชื่นใจ
โอ้โหหนาวชื่นใจไปเดี๋ยวพาทัวร์หน่อยทำอะไรกันอยู่ฮะไหน
ไปดู ปล่อยปิ้งดีกว่าครับผม
ไปอยู่ปิ้งย่างกันนะคะ
ปิ้งย่างนะฮะโอ้โหนะฮะเดินนะฮะไม่ยอมใครนะฮะ
คัน
ไหนนี่อะไร
ปลากระเป๋าครับ
มีปลา
ครับมีหมูน้ำ
ย่าง
อันนี้แม่บ้านนะคะ
นี่นะ แม่ทำเมนูอะไรทำเมนูอะไร
มีต้มจืดครับ
ต้มจืดนะต้มจืด
นะครับ แล้วก็มีปลา เบคอนด้วยครับ
มีปลาเบคอนนะครับคือเป็นปลาหรือเป็นเบคอนครับ
ปลาเบคอน
ปลาเบคอน
วันนี้มากับ อาจารย์เปิ้ลนะคะของคุณเปิ้ลไฟฟออด้วยนะคะขอบคุณคุณเปิ้ลมากเลยนะคะที่มาเที่ยว
มาทัวร์ร้านหน่อยมีร้านอะไรบ้าง
มี
พอแล้วนะเอิร์ธนี่หิวข้าวแล้ว
พม่าครับ
มีต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นะฮะมีอะไรอีกมีอะไรอีกไหนแนะนำหน่อยแนะนำ
น้ำมันคอกครับ
มีอะไรนะ
น้ำมันคอก
ขนมครก
อันนี้คือกระหล่ำคกกะเร
ขนมครก ขนมครกทะเล นี่ราคาเท่าไหร่เราสอบถาม แม่ค้าหน่อย
เท่าไหร่คะมันนี้
วันนี้เหรอคะ คืออะไรคะ
สอบถามราคา
ราคานี้50 บาทจ้ามีหอยปูอัดปลาหมึกค่ะ
โอ้มีหอยแค่นี้
หอยแค่นี้หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่นะคะ
หอยใหญ่มันแค่นี้
หอยใหญ่ หอยเลยหด
ข้อไปก็ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ ร้านต่อไป
ร้านไก่ย่าง
ยำแซ่บ เอามาจุดหนึ่ง
โอ้โห
เหมือนเดิมนะครับ
แล้วใครจ่ายตังค์
พอกิน
เออ
ครับผมกลับบ้านก่อนนะครับ
สวยจังเลย
เอาเดี๋ยวผมต้องจ่ายเองสิไหนแนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้างคะวันนี้
มีข้าวยำไก่แซ่บค่ะแล้วก็มีไก่ย่างจิ้มแจ่วค่ะ
เอ้ยนี่มะนาว
แล้วไก่ย่างราคาเท่าไหร่ครับ
ไก่ย่าง
อันนี้มะนาวกับหัวหอมนะคะ
โอ้โหมีแอดช่วยด้วยแอดช่วยโอ้โหดีนะเราใส่หน้ากากกันนะทุกคนครับนะฮะ โอเคขอบคุณนะครับ
ก็ปลากรอบปันปลากา40 บาท
40 บาทครับ
หมูยอ40
หมูยอ
และมีนี่ด้วยอ่ะขออนะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวลูก ไม่เกี่ยวนี่อาหารจริง
อันนี้นะคะจะเป็นหมูยอเห็ดย่างนะคะพิเศษเราใส่เห็ดลงไปในนี้ด้วยนะคะผสมผสานนะทานหมูยอเหมือนกับทานเห็ดด้วยเนาะอันนี้จะเป็นแหนมปลากายส่วนทอดมันหมดแล้วจ้า
นี่ทอดมันหมดแล้ว
ใจดีจังเลย
อร่อยนะอร่อยจริงนะฮะ
อร่อยจริง
นู่นซาลาเปาซาลาเปา
มา
นี่อันนี้ร้านอะไรครับ
ซาลาเปา
ซาลาเปานะครับร้านอะไร
ขนมปัง
จีบขนมปัง ร้านอะไรจีบเปาจีบขนมปังอะไรล่ะ
จีบขนมปัง
อาจารย์แหม่มนะครับ
เจ้าอาจารย์แหม่ม
น่ากินอ่ะ
น่ากิน นะฮะไหนน่ามีซาลาเปา
นี่หมดแล้ว
หมดแล้วขนมจีบนะฮะนี่แนะนำราคาหน่อยครับ
10 บาทครับ
พี่หนุ่มแนะนำหน่อยนะฮะมีอะไรบ้าง
90 บาทเป็นโค10 บาท
20 15
โอ้โห
15 15
40
15
เดี๋ยวแยกกันพูดอีกแล้ว
10
โอ้โหนะฮะ
ขนม40กระเป๋า20
One hour later.
เอาจะเสร็จไหมครับวันนี้นะฮะโอเคอ่ะเบอร์โทรติดต่อได้ที่ไหนเบอร์โทร
087 187
1
เอามา
มา1 2 3ไป
0 8 7 1 4 7 3 1 9 2
เบอร์ตามนี้นะครับโอเค
ซื้อให้หน่อยสิ
ซื้อให้หน่อยเดี๋ยวหลังกล้องเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ โอเคตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
ชื่นใจครับ
ชื่นใจ
ดีใจมากเลยนะคะเพราะว่ามาเที่ยวของเขาใหญ่ของคุณเปิ้ลด้วยนะคะ
พี่เสือ
เต็มใจมาครับผม
พี่พีลูก
แล้วก็สุดนะครับ
โอเคอัน ขอปิดรายการเลยนะครับอย่าลืมทำอะไรครับอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับผม
กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับ
กดแชร์ขอไทยด้วย
subscribe นะครับโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กินข้าวแล้ว
บ๊ายบายไปกินข้าวไปกินข้าวบ๊ายบาย
ขนมจีบ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม